ฮัลโหลทิชเชอร์ไม้เนมอินนาธิยาแนนซับมูนนัมเบอร์เอ็กทีนทูสแลสไฟท์ไมซิเตอร์นายาแอนไอไลท์ทูโกออนเวคเคชั่นทูเกเตอร์ We usually travel to far away. Present where we are on vacation. When we travel, Naya Bing r s a lot of luggage. I only bring one small bag. Naya is very very so she is always meeting new people on our trip. But I like to go sightseeing. By my set, I'm not really interested in meeting. สเตจในยาอาโซไลท์แอดเวนเจอร์อินนิเชอร์โมเดลไอดูชีเอ็นจอยไบกิ้งแอนด์แคมปิ้งโนติ้งอาร์เวทูฮาร์ดฟอร์มีไอเพอร์เฟคทูสวิมแอนด์เล่ย์บายเดอะโฮเทลพูลในยาแอนด์ไออะกรีออนวันทิ้งวีบอสเลิฟเดอะซีฟอร์อัลเน็กทริป We went to take a cruise ship to Mexico. I can't ing. ฉันกับน้องสาวนายาชอบไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันเรามักจะไปเที่ยวที่ไกลๆเมื่อเราไปเที่ยวนายาจะพบกระเป๋าใบเล็กๆไปด้วยเยอะมากนายาเป็นคนชอบเที่ยวมากแต่ฉันไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆที่เป็นมิตรฉันแค่ต้องการให้เธอได้พบปะผู้คนใหม่ๆด้วยตัวเอง ฉันไม่ค่อยสนใจที่จะพบปะกับคนแปลกหน้านายาชอบประจนภัยในธรรมชาติมากกว่าฉันเธอชอบปีนเขาขี่จักรยานกิจกรรมเหล่านี้ยากเกินไปสำหรับฉันฉันชอบว่ายน้ำและนอนเล่นริมสระว่ายน้ำของโรงแรมนายาและฉันเห็นด้วยในสิ่งนี้เราทั้งคู่ชอบทะเลสำหรับการเดินทางครั้งต่อไปเราอยากนั่งเรือสำราญไปเม็กซิโกฉันแทบลอไม่ไหวแล้ว Thank you, teacher.